สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้านะคะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนาค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าดีนะคะ น้องฟ้าก็เลยหยิบใช้สูตรนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 7 ค่ะ จนถึงวันที่ 25 เดือน 8 นะคะ มาดูสูตรหาตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ สูตรหาตัวเด่นนะคะ ให้ดูหลักหมื่นค่ะ แล้วก็หลักสิบนะคะนำสองตัวนี้ลบกันนะคะ แต่ถ้าเจอเลขเหมือนกันค่ะ เช่น 1 กับ 1 ในหลักหมื่น และหลักสิบนะคะ เลขเหมือนกันจากลบจะเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ เฉพาะเลขที่ซ้ำกันเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นเลขแบบนี้ไม่ได้ซ้ำกันก็ลบกันเลยนะคะ1ลบ7นะคะ เหลือ 6 ค่ะ ก็จะเป็นเด่น 6 กับ 7 นะคะ ตัวนี้ก็บวกมาอีก 1 แต้มค่ะ เด่น 6 7 1 กับ 1 ซ้ำกันให้เปลี่ยนเป็นบวกค่ะ1บวก1เป็น 2 ก็เด่น 2 3 ค่ะ0ลบ4เหลือ 4 เด่น 4 5 5ลบ7เหลือ 2 เด่น 2 3 7ลบ0เหลือ 7 เด่น 7 8 9ลบ8ค่ะเหลือ 1 เด่น 1 2 4ลบ3ก็เหลือ 1 ค่ะ 1 2 3ลบ6ค่ะเหลือ 3 3 4 0ลบ9เหลือ 9 ค่ะ 9 0 นะคะ6ลบ2เหลือ 4 4 5 5ลบ6เหลือ 1 ค่ะ 1 2 นี่นะคะเมื่อได้ตัวเด่นแล้วเราดูสูตรเจาะกันค่ะ สูตรเจาะก็ง่ายนะคะ ให้ดูหลักร้อยนะคะ และหลักหน่วยค่ะ บวกกันนะคะ แล้วก็บวก 1 ทุกรอบค่ะ หลักร้อยคือ 8 บวกหลักหน่วยคือ 2 แล้วก็บวก 1 ทุกรอบค่ะ จะได้8บวก2เป็น 10 ใช้ 0 0บวก1ได้ 1 ก็เขียน 1 นะคะ นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ 1 2 3 4 5นำตัวเด่นนะคะ มาประกบตามนี้เลยค่ะ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 กด 2 ตัวบนล่างกดกลับนะคะ รอบนี้ออก 7 6 1 7 เข้าทั้ง 7 แล้วก็ 6 นะคะ 7 นะคะเจาะกับ 1 ค่ะ เป็น 1771 นะคะ ส่วน 6 ค่ะ สามารถนำตัวเด่นประกบกันได้นะคะ ก็จะเป็น 6 7 1 7 ค่ะ บนล่างนะคะ6บวก7ค่ะเป็น 3บวก1เป็น 4 4 5 6 7 8 รอบนี้ออก 8242 2 นะคะ เข้าบนล่าง แล้วก็ 2 เจาะกับ 4 2 เจาะกับ 8 นะคะ เป็น 8242 นะคะ บนล่างค่ะ 2 บวก 2 เป็น 4 บวก 1 เป็น 5 5 6 7 8 9 รอบนี้ออก 94 เด่น 4 เจาะ 9 ค่ะ 94 เลขล่าง 4 บวก 3 เป็น 7 บวก 1 เป็น 8 8 9 0 1 2 ออก 03 ค่ะ เด่น 3 เจาะ 0 เป็น 03 เลขบนค่ะ 5 บวก 3 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 9 0 1 2 3 รอบนี้ออก 83 ค่ะ เด่น 8 เจาะ 3 ค่ะ 83 เลขบน 6 บวก 3 เป็น 9 บวก 1 เป็น 10 ใช้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 รอบนี้ออก 19 นะคะ เด่น 1 เข้าค่ะ แต่ว่าตัวเจาะไม่มีเลข 9 ก็จะเข้าเป็นเลขเด่นนะคะ เด่น 1 เข้าค่ะ 9 บวก 4 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 4 5 6 7 8 รอบนี้ออก 62 ค่ะ เด่น 2 เจาะ 6 6 2 เลขบนค่ะ 6 บวก 2 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 9 0 1 2 3 รอบนี้ออก 97 95 เราให้ 3 4 รอบนี้จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ 7 บวก 5 เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 3 4 5 6 7 รอบนี้ออก 07 ค่ะ เด่น 0 เจาะ 7 เป็น 07 เลขล่างค่ะ 7 บวก 2 เป็น 9 บวก 1 เป็น 0 0 1 2 3 4 รอบนี้ออก 05 เด่น 5 เจาะ 0 ค่ะ เป็น 05 เลขบนนะคะ รอบนี้ค่ะ 5 บวก 8 เป็น 3 บวก 1 ได้ 4 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่ 25 ให้เด่น 1 กับ 2 ตัวเจาะก็จะมี 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 ค่ะ นี่นะคะ แนวทางจากสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะก็กด 2 ตัวบนล่างแล้วก็กดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรเข้าเลขกลับด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามน้องฟ้าได้เลย น้องฟ้ามีกลุ่มแนวทางให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ